เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับแล้วมียอดแชร์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอนะครับ ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม พี ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับคลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมนะครับติ๊กที่ด้านล่างนะครับสองช่องตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ อ่าพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม พี ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีอ่าวันนี้เขาจะมีขึ้นประกาศนะว่าแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็คือจะเป็นบริการนะครับคอมเมนต์ Facebook นะครับตรงนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นี่ครับแต่ว่าบริการอื่นยังใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะพอเข้ามาได้นะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้กันเลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่าในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ เอาวันนี้นะครับเราจะ อ่ามาเพิ่มแชร์กันนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะเราก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับ อ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปวิดีโอด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็นำมาวางนะครับ อ่าในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ของคลิปวิดีโอไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปที่ช่องนี้เลยนะครับ อ่าผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ พอเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอ่ะก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็น ลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับ อายอดแชร์นะครับของคลิปก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อ่าแล้วมีนะครับยอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่รู้ว่าเติมเงินยังไงนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็มาใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็จะอ่ามีขึ้น คิว อาร์ Code นะครับมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นอ่าการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารเนี่ยตรงนี้ก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำรายการเรียบร้อยก็นำสลิปมาแนบนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อ่าและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับอ่าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดแชร์นะครับของคลิปวิดีโอมีอยู่ที่สามสิบสามแชร์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับ อ่าเพื่อดูว่ายอดแชร์นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดแชร์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามแชร์กันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็รวดเร็วมากๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ อ่าพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนกันเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่าโดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานนะครับในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าและต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาอะไรในการใช้งานเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่อีกครั้งนะครับ อ่าแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินสองช่องทางนะครับ จะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ